ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ 11 ธันวาคม 2564 บัดนี้ถึงเวลารายการธรรมะจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 96.75 ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 34 ของพระไตรปิฎกเล่มที่ 13 เล่มที่ 13 มีอรรถกถาอธิบายความอยู่ 2 เล่ม คือเล่มที่ 20 ได้บรรยายผ่านจบไปแล้ว และเล่มที่ 21 ชั่วโมงนี้เป็นเล่มที่ 21 ข้อที่ 486 โพธิราชกุมารสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ ณ เภสกรามิคทายวัน เขตพระนครสงสุมารคิระ ในภัคคชนบท ก็สมัยนั้นปราสาทชื่อว่าโกกนุท ของพระราชกุมารพระนามว่าโพธิ สร้างเสร็จใหม่ๆ ยังไม่มีใครได้ทันได้ใช้ โพธิราชกุมารจึงได้เรียกมาณพผู้มีนามว่าสัญชิกาบุตร บอกว่ามานี่ เพื่อนสัญชิกาบุตร ท่านจงไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า จงทูลอย่างนี้ว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารเพื่อจะเสวยในวันพรุ่งนี้ของโพธิราชกุมาร พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงรับนิมนต์ พอราตรีนั้นล่วงไป โพธิราชกุมารรับสั่งให้เอาผ้าขาวปูราดปราสาทโกกนุท ตลอดจนถึงบันไดชั้นล่างสุด ได้ประทับยืนคอยรับอยู่ภายนอกซุ้มประตู ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเสด็จมาแต่ไกล จึงออกต้อนรับนำเข้าไปยังปราสาทโกกนุท ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าหยุดประทับอยู่ที่เชิงบันได โพธิราชกุมารก็กราบทูลว่า นิมนต์ ขอนิมนต์เหยียบผ้าขาวไปโลด ขอพระสุคตทรงเหยียบผ้าขาวไปเถิดพระเจ้าค่ะ ข้อนี้จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่หม่อมฉันตลอดกาลนาน แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทอดพระเนตรดูพระอานนท์ พระอานนท์ได้ถวายพระพรว่า โอ้ย พระราชกุมาร เก็บผ้าขาวเสียเถอะ พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงเหยียบผ้าขาว ทรงแลดูประชุมชน ผู้ที่เขาจะมาบังเกิดในภายหลัง โพธิราชกุมารจึงรับสั่งให้เก็บผ้าขาว สาเหตุที่ให้ปูผ้าขาวเนี่ย สักการะในครั้งนี้โพธิราชกุมารกระทำไว้ ปรารถนาอยากจะได้พระราชโอรส ถ้าหากว่าข้าพเจ้าจะได้พระราชโอรส ขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าจงได้เหยียบผ้าขาวนี้ โพธิราชกุมารรับสั่งให้เก็บผ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จขึ้นปราสาทพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ โพธิราชกุมารได้ทรงอาฆาตภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ให้อิ่มหนำเพียงพอด้วยของเคี้ยวของบริโภคอันปราณีต พอเสวยเสร็จแล้ว โพธิราชกุมารก็ได้กราบทูลว่า หม่อมฉันมีความเห็นอย่างนี้ว่า ความสุขอันบุคคลจะพึงถึงได้ด้วยความสุขไม่มี ความสุขอันบุคคลจะพึงถึงได้ด้วยความทุกข์แล พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า ก่อนแต่สิตรัสรู้ ความมีความคิดเห็นว่า ความสุขอันบุคคลจะพึงถึงได้ด้วยความสุขไม่มี ความสุขอันบุคคลจะพึงถึงได้ด้วยความทุกข์แล สมัยต่อมาเมื่ออาตมาภาพ ยังเป็นหนุ่ม มีผมดำสนิทประกอบด้วยวัย ประกอบด้วยปฐมวัย เมื่อมารดาบิดาไม่ปรารถนาจะให้บวช ก็ได้ปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะออกบวชเป็นบรรพชิต บวชแล้วแสวงหาว่า แม่นหยังหนอที่มันเป็นกุศล ค้นคว้าสันติวาทบท อันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งขึ้นไปกว่า จึงได้เข้าไปหาอาราระดาบสการามโคตรได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าปรารถนาจะประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยนี้ ท่านอาราระดาบสการามโคตรก็ได้กล่าวว่า โอ้ย ขอให้มาอยู่เถิดนะ ธรรมนี้เป็นเช่นเดียวกับธรรมที่บุรุษผู้ฉลาด จะพึงกระทำลัทธิของอาจารย์นั้น หมายถึงการศึกษา ศึกษาลัทธิของอาจารย์นั้นให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเอง สักหน่อยก็จบ อาตมาภาพได้เล่าเรียนธรรมนั้น ได้โดยฉับพลันไม่นานเลย กล่าวเถรวาท กล่าวญาณวาท ได้ด้วยอาการเพียงหุบปากเจรจาเท่านั้น แค่อาจารย์เนี่ย แค่อาจารย์หุบปาก ข่อยนี่เว้าเองได้เลย ทั้งอาตมาและผู้อื่น ปฏิญาณได้ว่า ข้ารู้ ข้าเห็น อาตมานั้นมีความคิดว่า ท่านอาฬารดาบส จะได้ประกาศว่า เรากระทำให้ชัดแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง บรรลุถึงธรรมนี้ด้วยเหตุเพียงศรัทธาเท่านั้นก็ไม่ใช่ ที่จริงท่านรู้เห็นธรรมนี้อยู่ ครั้นแล้วอาตมาภาพจึงเข้าไปถามว่า ท่านทำธรรมนี้ให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเอง บรรลุแล้วประกาศให้ทราบด้วยเหตุ เพียงเท่าไรหนอ ท่านก็บอกว่าได้ประกาศด้วยอาจิญจัญญายตนะฌาน อาตมาภาพได้มีความคิดเห็นว่า อาฬารดาบส เท่านั้นหรือถึงจะมีศรัทธา ถึงข่อยก็มีศรัทธา ท่านอาฬารดาบสเท่านั้นหรือ จึงมีความเพียร มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา ถึงข่อยเองก็มี ความเพียร มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา อย่ากระนั้นเลย เราพึงตั้งความเพียรเพื่อที่จะกระทำธรรม ที่อาฬารดาบสกาลามโคตรประกาศไว้แล้ว ครั้นแล้วได้เข้าไปหา เข้าไปถามว่า ท่านได้กระทำให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ด้วยเหตุเพียงเท่านี้หรือ ท่านอาฬารดาบสก็ตอบว่า ก็มีอยู่ส่ำนี้นะ อาตมาภาพจึงได้กล่าวว่า แม่ข่อยก็เฮ็ดให้แจ่มแจ้ง ท่านอาฬารดาบสได้กล่าวว่า ดูกรผู้มีอายุ เป็นลาภของเราทั้งหลายหนอ เราทั้งหลายได้ดีแล้ว ที่เราทั้งหลายได้พบท่านสพรหมจารีเช่นกับท่าน เรากระทำให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเอง บรรลุธรรมใดแล้วประกาศให้ทราบ ท่านก็กระทำให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเองเหมือนกัน ข่อยฮู้ธรรมใด เจ้าก็ได้ฮู้ธรรมนั้น เราเป็นเช่นใด ท่านก็เป็นเช่นนั้น บัดนี้เราทั้งสองจงมาอยู่ช่วยกันบริหารหมู่คณะกันเถิด ดูก่อนพระราชกุมาร ท่านอาฬารดาบส เขาเป็นอาจารย์ ยังตั้งให้อาตมาภาพผู้เป็นลูกศิษย์เนี่ยผู้เป็นอันเตวาสิกไว้เสมอกับตน ยังบูชาด้วยการบูชาอย่างยิ่ง อาตมานั้นมีความคิดเห็นว่า โอ้ยบ่เอาน้ำเลยเด้อ ทำแนวนี้บ่ได้เป็นไป เพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับสนิทเพื่อความสงบระงับ เพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานเลย ย่อมเป็นไปเพียงให้อุบัติในอาจินจัญญายตนะพรหมเท่านั้น ยังบ่พอ ผู้ข้ายังบ่พอใจ ไม่พอใจธรรมนั้นจึงเบื่อจากธรรมนั้นแล้วก็หลีกไป เมื่ออาตมาภาพแสวงหาว่า แม่นอย่างน้อที่เป็นกุศล ได้ค้นคว้าสันติวรบทอันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่า จึงได้เข้าไปหาอุทกดาบสรามบุตร แล้วได้กล่าวว่า ผู้ข้าขอเป็นลูกศิษย์ ปรารถนาจะประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยนี้ ท่านอุทกดาบสได้กล่าวว่า มาเลยครับมาเลย บุรุษผู้ฉลาดพึงกระทำให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ไม่นานเลยเราก็ได้บรรลุลัทธิของอาจารย์เรียนจบเรียบร้อย อาจารย์อยู่ในธรรมใดธรรมนี้เช่นนั้นอาตมาภาพได้เล่าเรียน ยังบ่ทันได้หุบปากเลยเรียนจบหมดแล้ว กล่าวญาณวาทและเถรวาท ได้ด้วยอาการเพียงหุบปากเจรจาเท่านั้น อันหนึ่งทั้งอาตมาภาพและผู้อื่นปฏิญาณได้ว่า ข้อรู้ข้อเห็น อาตมาภาพจึงมีความคิดเห็นว่า จะว่าท่านรามบุตร บรรลุถึงธรรมนี้ ด้วยอาการเพียงศรัทธาเท่านั้นมันก็ไม่ใช่ แท้จริงท่านรามบุตร รู้เห็นธรรมนี้อยู่ ครั้นแล้วอาตมาภาพก็ได้เข้าไปหาได้ถามว่า ท่านกระทำธรรมนี้ให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ อุทกะได้ประกาศเนวสัญญานาสัญญายตนะภพ อาตมาได้มีความคิดเห็นว่า ท่านรามบุตรเท่านั้น มีศรัทธาคนเดียวหรือ ถึงข่อยก็มีศรัทธา ท่านรามะคนเดียวเท่านั้นหรือ มีความเพียร มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา ถึงข่อยก็มี มีความเพียร มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา อย่ากระนั้นเลย เราพึงตั้งความเพียรเพื่อกระทำธรรมที่ท่านรามะประกาศแล้ว เราได้กระทำให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเอง โดยฉับพลันไม่นานเลย ครั้นแล้วได้เข้าไปถามว่า ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์มีอยู่แค่ส่ำนี้ซั่นบ่ ท่านอุทกดาบสก็ตอบว่า เออ ก็มีส่ำนี้เท่านั้นแล้วล่ะเอ้ย ข้อยฮู้หลายส่ำใด เจ้าก็ได้ฮู้ส่ำนั้น รามะเป็นเช่นใด ท่านก็เป็นเช่นนั้น อาตมาภาพจึงมีความคิดเห็นว่า ธรรมนี้ไม่เป็นไปเพื่อเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อการตรัสรู้ เป็นไปเพียงเพื่อให้ไปอุบัติในพรหมชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะเท่านั้น ข้อยยังบ่พอใจธรรมนั้น จึงได้หลีกออกไป เมื่ออาตมาภาพแสวงหาอยู่ว่า สิมีหยังอีกน้อที่เป็นกุศล ค้นคว้าสันติวรบท อันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่า ออกไปเที่ยวหากินโป่งแถวมคธชนบท จนได้บรรลุถึงอุรุเวลาเสนานิคม ณ ที่นั้นอาตมาภาพได้เห็นภาคพื้นที่น่ารื่นรมย์ มีไผ่สนน่าเลื่อมใส มีแม่น้ำไหล มีท่าน้ำราบเรียบน่ารื่นรมย์ และก็มีโคจรคามอยู่โดยรอบ ได้มีความคิดเห็นว่า สถานที่เช่นนี้ควรเป็นที่ตั้งความเพียรของกุลบุตรผู้ต้องการความเพียรหนอ ครั้งนั้นอุปมาสามข้อ เป็นตางึด บ่เคยได้ฟังมาแต่ใดแต่ก่อน มาปรากฏแก่อาตมาภาพ ว่าสมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง มีกายยังไม่หลีกออกจากกาม ยังมีความพอใจ ยังมีความเสน่หา ยังหลง ยังกระหายในกาม ยังมีความเร่าร้อนเพราะกาม ยังละไม่ได้ด้วยดี ยังให้ระงับไม่ได้ด้วยดีในภายใน ท่านเหล่านั้น ถึงแม้นจะได้เสวยทุกขเวทนา ถึงจะไม่ได้เสวยทุกขเวทนา ที่กล้าเผ็ดร้อน อันเกิดเพราะความเพียรก็ดี ก็ไม่ควร ไม่ควรเพื่อจะรู้ ไม่ควรเพื่อที่จะเห็น กามคุณทั้งหลาย อุปมาข้อที่สองมีบอกว่า สมณะหรือพราหมณ์เราใดเราหนึ่ง มีกายหลีกออกแล้วจากกาม แต่ยังมีความพอใจในกาม ยังเสน่หายังหลงยังมีความกระหายในกาม ยังมีความเร่าร้อนเพราะกาม ยังละไม่ได้ ด้วยดี ยังให้สงบระงับไม่ได้ด้วยดีในภายใน ท่านเหล่านั้นถึงแม้จะได้เสวยทุกขเวทนา อันกล้าเผ็ดร้อนอันเกิด เพราะปรารภความเพียรก็ดี ถึงแม้จะมาได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าเผ็ดร้อนอันเกิดเพราะความเพียรก็ดี ก็ไม่ควรเพื่อจะรู้เพื่อจะเห็น เพื่อปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า อุปมาข้อที่สาม เปรียบเสมือนไม้แห้งเกราะ ทั้งตั้งอยู่บนบก ไกลจากน้ำ ถ้าบุรุษพึงมาด้วยหวังว่า จะเอาไม้นี้ไปก่อไฟ สมณะหรือพราหมณ์เราใดเราหนึ่ง ผู้ที่มีกายหลีกออกจากกามแล้ว ไม่มีความพอใจในกาม ไม่เสน่หาไม่หลงไม่กระหายในกาม ไม่เร่าร้อนเพราะกาม ท่านเหล่านั้นถึงจะได้เสวย ทุกขเวทนาก็ดี ถึงจะไม่ได้เสวยทุกขเวทนา ที่กล้าเผ็ดร้อนอันเกิดเพราะความเพียรก็ดี อันนั้นแหละควรจะรู้ ควรจะเห็น ควรเพื่อปัญญาไปเครื่องตรัสรู้อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าได้ อาตมาได้มีความคิดเห็นว่า ถ้ากระไร เราพึงกดฟันด้วยฟัน กดเพดานด้วยลิ้น ข่มจิตด้วยใจบีบให้แน่นเอาให้ร้อนจัด เหงื่อมันก็ไหลออกจากรักแร้ ก็ความเพียรที่อาตมาภาพปรารภแล้วจะว่าย่อหย่อนก็ไม่ใช่ สติที่ตั้งมั่นไว้แล้วจะว่าฟั่นเฟือก็ไม่ใช่ แต่การปรารภความเพียรที่ทนได้ยากนั่นแหละ ได้เสียดแซง เสียดแทงกระสับกระส่าย ไม่มีการสงบระงับ ต่อมาได้มีความคิดเห็นว่า กระไรเราพึงเพ่งฌาน ฌานอันไม่มีอารมณ์ปานเป็นอารมณ์เถิด จึงได้กลั้นลมอัสสาสะปัสสาสะทั้งทางปากและทางจมูก แต่เสียงลมที่ออกจากช่องหูทั้งสองนั้นมันดัง เหลือประมาณ ความเพียรที่เราปรารภย่อหย่อนก็ไม่มี สติที่ตั้งไว้มั่น จะว่ามันฟั่นเฟือก็ไม่ใช่ ดูก่อนราชกุมาร ขอโทษเทวดาทั้งหลาย ได้เห็นข่อยแล้ว พากันกล่าวอย่างนี้ว่า ตายแล้ว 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 พระสมณโคดมทำกาลกิริยาเสียแล้ว ยังบ่ทันตาย แต่กำลังสิตาย บางพวกก็กล่าวว่า ยังไม่ทำกาลกิริยา แต่กำลังจะทำกาลกิริยา เฮ้ย มันบ่แม่นทั้งสองอย่าง เทวดาพวกหนึ่งกล่าวว่า ท่านไม่ได้กระทำกาลกิริยา ทั้งยังไม่ใช่ว่ากำลังจะกระทำ นี่แน่พระอรหันต์ ความเป็นอยู่เห็นปานนี้ พระอรหันต์เขาอยู่กันจังซี่ นี่แหละเป็นวิหารธรรมของพระอรหันต์ อาตมาภาพได้มีความคิดเห็นว่า ก็อะไรเราพึงปฏิบัติเพื่อตัดอาหารเสียโดยประการทั้งปวง ว้าย ห้วย อย่าเด้อ อย่าเด้อ เทวดาเหล่านั้นเข้าไปหาได้กล่าวว่า อย่านะ อย่าปฏิบัติเพื่อจะตัดอาหารโดยประการทั้งปวง เอาละพวกข้าพเจ้า เราเทวดาจะพากันแทรกโอสถอันเป็นทิพย์ตามขุมขนให้ซึมไปในร่างกายของท่าน ท่านก็จะยังชีวิตให้เป็นไปด้วยโอชาอันเป็นทิพย์นั้น โอ้ย บ่อ้อบ่ จั่งซั้นมันเป็นการขี้ตั๋ว ถ้าอย่างนั้นเราพึงบริโภคลดลงวันละน้อย วันละน้อย ร่างกายเราก็ผ่ายผอมจนเหลือเกิน เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อยนั่นเอง อวัยวะน้อยใหญ่ของอาตมาภาพ จึงได้เป็นเหมือนเถาวัลย์อันมีแต่ข้อมีแต่ปมมากมาย อาตมาได้มีความคิดเห็นต่อไปว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในอดีตหรือว่าในอนาคต ได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าเผ็ดร้อน ที่เกิดเพราะความเพียรอย่างยิ่ง ก็เพียงเท่านี้ ไม่มียิ่งขึ้นไปกว่านี้ แล้วเราก็ไม่เห็นจะได้บรรลุความรู้ความเห็นของพระอริยะอันวิเศษอย่างสามารถยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ ด้วยทุกขกิริยาอันเผ็ดร้อนนี้ มันน่าสิมีทางอื่น ได้มีความคิดเห็นต่อไปว่า จำกันได้บ่นา หรือลืมกันละบ่ ยังจำได้อยู่ เมื่อครั้งวันงานวัปปะมงคล ของท้าวสักยะผู้มารดาผู้บิดา เราได้นั่งอยู่ที่ร่มไม้หว้าอันเยือกเย็น สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม ได้บรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวก ทางนี้แหละจะเป็นไปเพื่อการตรัสรู้ ได้มีความรู้สึกอันแล่นไปตามสติว่า ทางนี้ทางนี้ละเป็นทางเพื่อการตรัสรู้ ได้มีความคิดเห็นต่อไปว่า ข้อยล่ะสิย้านมันเฮ็ดหยัง จะกลัวทำไมกับความสุขที่เว้นจากกามที่เว้นจากอกุศลธรรมการที่บุคคลมีกายอันผ่ายผอมเหลือเกินอย่างนี้ จะถึงความสุขนั้นมันบ่แม่นของสิเฮ็ดได้ง่ายๆถ้ากระไรเราก็พึงจะบริโภคอาหาร สมัยนั้นภิกษุปัญจวัคคีย์ บำรุงอาตมาภาพด้วยมุ่งหวังว่า ท่านบรรลุธรรมใดจะบอกธรรมนั้นแก่พวกเรา นับแต่บริโภคอาหาร โอ้ยบ่เป็นตาสีแตกหรอกแนวเนี้ย ได้พากันเบื่อหน่ายละทิ้ง เข้าใจว่าเราเป็นผู้มักง่ายไปเสียแล้ว พอเขาไปกันหมดแล้ว ครั้นแล้วก็เกิดความสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ได้บรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกอยู่ ต่อไปก็ได้บรรลุทุติยฌาน เป็นฌานที่มีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมอันเอกดวงเดียวผุดขึ้น <coughs> ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร พอวิตกวิจารสงบระงับไปแล้วจึงได้มีปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิอยู่ ทุติยฌานเกิดแต่สมาธิ เรามีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกายพอปีติสิ้นไป บรรลุตติยฌาน เป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ท่านผู้ที่ได้ตติยฌานนี้ เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข ปฏิปทานี่เนี่ยปฏิปทานี้ เป็นปฏิปทาที่มีสุขโดยส่วนเดียวก็คือตติยฌาน ต่อมาได้บรรลุจตุตถฌานไม่สุขไม่ทุกข์เพราะละสุขละทุกข์ดับโสมนัสและโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหว จึงได้น้อมจิตไปเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ ทำให้เราระลึกถึงชาติก่อนๆได้เป็นอันมาก ได้น้อมจิตไปเพื่อที่จะรู้การจุติและการอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย ทำให้อาตมาได้มองเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติที่กำลังอุบัติทั้งเลวและปราณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยาก ด้วยทิพจักขุอันบริสุทธิ์ล่วงเลยจักขุของมนุษย์ ได้โน้มจิตไปอีกเพื่ออาสวักขยญาณ ได้รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า อันนี้มันเป็นทุกข์ อันนี้มันเป็นหม่องเกิดทุกข์ แนวนี้เป็นความดับทุกข์ อันนี้เป็นปฏิปทาเป็นเครื่องดำเนินไปสู่การดับ เหล่านี้เป็นอาสวะ อันนี้เป็นเหตุเกิดอาสวะ อันนี้เป็นการดับอาสวะ อันนี้เป็นปฏิปทา เป็นเครื่องดำเนินไปถึงความดับอาสวะ เมื่ออาตมานั้นรู้เห็นอย่างนี้ จิตก็หลุดพ้นแล้ว แม้จากกามาสวะ แม้จากภวาสวะ แม้จากอวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็มีญาณหยั่งรู้ว่า ข้อยเห็นน่ะมันหลุดโลกแล้ว รู้ชัดๆว่าหมดแล้ว หมดชาติ หมดชาติแล้ว ชาติของเราสิ้นแล้ว พรหมจรรย์เราอยู่จบแล้ว กิจที่ควรกระทำเราได้กระทำเสร็จแล้ว กิจอย่างอื่นที่จะหวนกลับมาในที่นี้ไม่มีอีกแล้ว อันนี้แหละเป็นวิชาสามที่อาตมาภาพได้มารู้แล้ว ในปัจฉิมยามแห่งราตรี สำหรับรายการธรรมะวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ขอท่านผู้ฟังจงโชค